คุณต้ามอสขอบคุณครับ เอ็นดูก็ช่วยกัน
อีก3 ใบ
ใช่สามต้องทำให้ได้นะครับผม มาตามเติ้ลเลยครับ
สวัสดีพี่ทิพย์นะ
อ๋อพี่ทิพย์สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เป็นรูปยูนิคอร์นเนี่ยเหรอเนี่ย
ใส่เสื้อสีส้ม
อ๋อสวัสดีครับพี่ทิพย์สวัสดีครับ
พี่ทิพย์เขาใจดี เขาให้ป้าใหม่ทุกวันเนี่ย
อืม ให้ป้าใหม่ทุกวันก็ให้ผมได้นะครับผม
ขาด3 ใบ
ผมขาดอีกแค่3 ใบเท่านั้นครับบทบาทตามพี่เติ้ลเลยครับน้องมอส ต้องเป็นพระเอกในวันข้างหน้าสิ
ต้องเป็นพระเอก ใช่
แน่นอนครับ
ลองดูนะคะเราก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นพระเอก พยายามปั้นแล้วนะคะปั้นจนไม่รู้จะปั้นยังไงแล้วนะคะ
ปั้นแล้วปั้นอีก ถูก
มันดีเอาทางโจ๊กนี่เอง
กรุงเทพใช่ไหมจ๊ะ อะไรครับ
อะไรกรุงเทพคะ อะไรกรุงเทพเอาใหม่สิ
แม่มีเม้นต์ก่อนหน้านั้นแล้วอ่านไม่ทัน
เอาเหรอ
สวัสดีคุณแพรวขวัญกมลครับ
คอยแพ้ คอยแพ้
พี่แพรวผมขออีก3 ใบนะพี่ พี่แพรวอีก3 ใบนะครับ
บัญชี อ๋อกรุงเทพค่ะ
อ๋อ ใช่ครับ
เขาหมายถึงธนาคารจ้า
สวัสดีแม่ใหม่กับน้องมอสด้วยจ้าสวัสดีครับ
จ้า เป็นโจ๊กที่ลอย ได้เท่านี้จริงๆนะคะ แม่เนี่ยพยายามปั้นเขาแล้ว
ปั้นให้ออกคนเดียวด้วยให้
ปั้นให้ออกคนเดียวอ่ะมอสไม่เป็นเพศแล้วเอาเป็นโกงอ่ะมอสอ่ะ พูดไม่ได้ค่ะ พูด คืออยู่อย่างนั้นแหละพอเป็นโจ๊กนี่มอสคล่องเลยชอบเลยโถชีวิต
1 แดงนะมอสขอบคุณครับเป็น8แล้วอ่ะใคร2
นี่ ทำได้แม่
ทำได้แน่ครับผมขอบคุณครับ
จะพยายามนะคะให้ชินต่อหน้าเวทีไปก่อนยังไงน้องมอสเล่นผิดยัง่ไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
ใช ครับผม
ช่วยกันเชียร์นะคะ เด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าความพยายามมอสอยู่ไหนมันก็พยายามอยู่กันนะคะ
อย่าเพิ่ง <laughs>
ยืนยิ้มอย่างเดียวเลย
ขายล่อไง
ใกล้แล้วใกล้แล้วคนนี้ใกล้แล้วใกล้จะครบแล้วได้กี่วันแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ได้8 ขาดอีก 2
ใกล้แล้วใกล้ ค่อยๆไปเป็นโจ๊กได้ครับน้องมอส
ขอบคุณครับมอสเก่งอยู่แล้วพัฒนาขึ้นเยอะเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขาดอีก2
ใช่อีก2
แม่บอกปั้นจนอะไรนะ
ปั้นจนมือชามาทางตลกซันนี่
ใช่ ไปชอบ แบบเป็นโจ๊กหรือคนมันชอบนะคะคนเรา มันลิขิตไม่ได้อะ
มันมีไอดอลเนี่ย
เราไม่สามารถจะชี้ได้ว่าให้เขาเป็นตัวนี้คือ
2 แดงครับน้องหมออุ้ยขอบคุณครับครบแล้วโอ้โห
10 ใบ คุณยายคุณพี่สำเริงขอบคุณกันเนี่ย
ขอบคุณคุณพี่สำเริงครับกราบขอบ
บอกเป็นโจ๊กหรือคนมันชอบนะคะคนเรา มันลิขิตไม่ได้อะ
มันมีไอดอลเนี่ย
เราไม่สามารถจะชี้ได้ว่าให้เขาเป็นตัวนี้คือ
สองแดงครับน้องหมออุ้ยขอบคุณครับ ครบแล้ว
คุณยายคุณพี่สำเริงขอบคุณก็
ขอบคุณคุณพี่สำเริงครับกราบขอบ